เพิ่นอยากเฮ็ดเนี่ย บ่แม่นแต่พี่ชงโคเด้แต่ว่าหลายๆคนใกล้สิแล้วแล้วเนาะทั้งนั้น แล้วไป เออ หลายๆคนที่เพิ่นอยากร่วมบริจาคนำ
เช้าไป
ก็ขอเรียนเชิญอ๋อที่ถามข้อมูลแม่นบ่ครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตมา โอ้โห
โอ้โห สะอาด
เอาแบบงามเลยครับ
เริ่มจะสะดวกใช้เวลาถอนนะคะเฮ็ด ATM นำบ่คะ
บ่ครับ เฮ็ด ATM มันเบิกง่าย
เพื่อฉุกเฉินนะคะ
บ่ฉุกดอกครับ เอาหมดได้อีกเนี่ย นี่
ยอดเงิน 250,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวผมสิเอาอีกแป๊บนึงผมสิเอาเลขบัญชีให้
รบกวนขอเบอร์โทรศัพท์พี่เกรียงไกร
ใกล้สิแล้วเหรอเดี๋ยวอีกแป๊บนึงใจเย็นๆ
250,000
ใกล้แล้วครับอีกแป๊บเดียวใจเย็น ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่เขียนแบบอยู่ครับเดี๋ยวผมตั้งให้ทั้งโยธาเพิ่นมาเขียนแบบให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะส่งแบบให้อีกทีหนึ่ง นะใจเย็นครับ
เลขบัญชีเดี๋ยวรอเซ็นใบคำขอเปิดสักครู่นะคะ
ครับ นี่อ่านได้เลย
อันนี้สำเนาใบฝาก
อันนี้สองเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สำเนาใบฝากครับ
เชิญหมายเลข 115 ที่ช่องบริการ
250,000 บาทครับ สำเนาใบฝากเนาะ
1 ค่ะ
อันนี้เป็นเลขบัญชีครับนี่เลขบัญชี เลขบัญชี 9852636316 บ่แม่นออกงวดนี้เด้ งวดนี้เขาเจ้าซื้อไปแล้ว นี่ ตรงกับวันที่1มื้อนี้1 ธันวาผู้ใดถือเลขที่มาออกแล้วอันนี้นี่เงินนะครับบ่ได้เฮ็ด ATM บ่เฮ็ดบัตร ATM บ่ได้เฮ็ดบัตร ATM บ่จำเป็นต้องเฮ็ดบัตร ATM ครับ อันนี้ก็ นะครับยอดเงินก็บอกให้แล้ว ก็ ขอบคุณ หลายๆที่ ให้ความกรุณาขอบคุณ ทุกคนนะครับทุกภาคส่วนเนาะก็ดีใจ
ขอบคุณผู้เจ้าของเงินแหละครับท่านคุณชมโก้นะครับ
พี่ชมโคชูมั่นแล้วก็คณะ
ที่เพิ่นให้ความสำคัญ
ครับให้ความสำคัญเนาะก็ คันเริ่มก่อสร้างเริ่มเอียงผมสิความคืบหน้าก็ดีเอาให้เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ